ทนคิดถึงไม่ไหวหนุ่มศรรามกลับมาติดตามติ๊กเหมือนเดิมแล้ว บรรดาแฟนคลับต่างจับตามองสำหรับครอบครัวของหนุ่มศรรามและอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับที่ล่าสุดติ๊กเนี่ยได้ไปออกรายการเคลียร์เรื่องหนี้สินว่ายังคงเหลือหนี้สินอีกประมาณสามล้านห้านะครับและขอโอกาสทำหน้าที่แม่ของลูก ซึ่งก่อนหน้านี้เวลาที่หนุ่มศรรามลงคลิปของน้องวีจิก็ได้ติดแท็กถึงอดีตภรรยา เพื่อให้เห็นน้องวีจิด้วยกันนะครับแต่หลังจากที่ติ๊กไปออกรายการล่าสุดและได้เปิดใจ ยอดเงินที่แท้จริงที่หนุ่มศรรามให้รายเดือนแก่ติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับและหลังจากนั้นนะครับหนุ่มศรรามเนี่ยก็ไม่ได้แท็กชื่อติ๊กใน อินสตาแกรม อีกเลยนะครับ หลังจากที่หนุ่มศรรามไม่ได้แท็ก อินสตาแกรม ของอดีตภรรยาติ๊กบิ๊กบราเธอร์นะครับก็ได้เลิกติดตาม อินสตาแกรม ของสาวติ๊กอีกด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับติ๊กอดีตภรรยายังคงติดตาม อินสตาแกรม ของหนุ่มศรรามเหมือนเดิม ล่าสุดนะครับหลังจากที่สาวติ๊กเริ่มตั้งหลักได้และเริ่มมีคนมาจ้างงานครับสาวติ๊กก็ได้โพสต์ลง ไอ จี นะครับซึ่งก็เป็นงานแรกของเธอนะก็จะเป็นเวย์โปรตีนอาหารเสริมนั่นเองนะครับหลังจากที่ติ๊กเริ่มมีงานเข้ามาแล้วหนุ่มศรรามก็กลับมาติดตาม ไอ จี ของติ๊กอีกครั้งเชื่อได้ว่าหนุ่มศรรามอยากจะให้ติ๊กปรับปรุงตัวและพร้อมที่จะเป็นกำลังใจเพื่อจะให้ติ๊กได้เดินหน้าต่อนะครับอย่างมั่นคงทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มศรรามและคุณติ๊กด้วยนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรหรืออยากฝากกำลังใจให้กับหนุ่มศรรามก็สามารถมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน